เรื่องพระบารมีสิบ คำว่าบารมีสิบนั้นท่านใช้เป็นสามสิบรายการ ก็เพราะว่า จัดเป็นสามชั้นด้วยกันคืออุปบารมีหนึ่ง บารมีต้นเรียกว่าบารมีเฉยๆหนึ่ง บารมีขั้นรองลงมาเรียกว่าอุปบารมี บารมีขั้นสุดท้ายเรียกปรมัตถบารมี สำหรับบารมีทั้งสิบนี่ก็มีหนึ่งทานบารมี สองศีลบารมี สามเนกขมะบารมี แล้วก็สี่ปัญญาบารมี ห้าวิริยะบารมี หกขันติบารมี เจ็ดสัจจะบารมี แปดอธิษฐานบารมี เก้าเมตตาบารมี สิบอุเบกขาบารมี บารมีทั้งสิบรายการนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือว่าเป็นความสำคัญมาก เราจะเคยได้ยินได้ฟังอยู่เสมอ ว่าบุคคลใดมีบารมีเต็มแล้ว บุคคลนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัส ว่าสามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เพื่อเป็นพระอรหันต์ได้แล้วก็ไปนิพพานได้ ฉะนั้นบารมีทั้งสิบประการนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่บรรดาภิกษุสมณเณร หรือว่าญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง จะต้องปฏิบัติให้ได้ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ไม่พ้นทุกข์ ถ้าทำได้พ้นทุกข์ แต่ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อนภิกษุสมณเณร จะปฏิบัติบารมีสิบหรือจะฟังบารมีสิบ ในตอนแรกจริงๆของบรรดาทุกท่าน ตั้งใจปิดทางอบายภูมิไว้ก่อน นั่นก็หมายความว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม หากว่าเราไม่ยับยั้งอบายภูมิเสียก่อน ดีไม่ดีเผลอลงอบายภูมิไป อบายภูมินั้นมีสี่คือหนึ่งนรกสองเปรตสามอสุรกาย สี่สัตว์เดรัจฉาน เราจะต้องไม่ไปสู่สำนักทั้งสี่สำนักนี้ต่อไป การที่จะไม่ไปสู่สำนักทั้งสี่สำนักนี้ได้ก็ต้องหนึ่ง มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ยังไงยังไงเราเกิดมาชาตินี้ก็ตายแน่ ไอ้การตายนี่ก็เหมือนกันขอทุกท่านจงอย่าคิดว่าแก่จึงจะตาย ชีวิตของคนไม่แน่นักเด็กเล็กที่เกิดที่หลังเราเป็นคนชั้นลูกชั้นหลานตายก่อนเราตั้งเยอะ เราต้องคิดไว้เสมอว่าความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ แล้วก็เตรียมตัวปิดอบายภูมิไว้ก่อน จุดที่จะปิดจริงๆอันดับแรก ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา พิจารณาเสียก่อนว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสงฆ์ คำไม่ใช่ว่าพระอริยสงฆ์นี่ก็เพราะว่าท่านที่ไม่ใช่พระอริยะ ไว้ใจยาก บางทีก็ปฏิบัตินอกรีดนอกรอย เราถือเอาพระอริยะเป็นสำคัญ ว่าพระอริยะนี่ท่านดีพอที่จะยอมรับนับถือไหม พระธรรมและพระพุทธเจ้าควรจะนับถือไหมใช้ปัญญา เห็นว่าดีได้ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ในก่อนการยอมรับนับถือก็หมายถึงว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน มีผลตามที่ท่านต้องการ หลังจากนั้นควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ สำหรับฆราวาสมีความสำคัญที่ศีลห้า เพราะว่าศีลห้านี่เป็นศีลของพระโสดาบันและสกิทาคามี ถ้าคุมศีลห้าทรงตัวเฉพาะฆราวาส แต่พระเณรต้องเป็นศีลประจำประจำเพศของท่าน อย่าปฏิบัติเท่าฆราวาสไม่ได้ถ้าปฏิบัติเท่าฆราวาสก็มีหวังลงอบายภูมิ ไปแน่ จุดที่เราจะพึงไปกันสำหรับพระเณรก็คืออเวจีมหานรกเป็นกลุ่มแรก หลังจากนั้นเราจะไปอีกถ้าหนักไปก็ไปโลกันตนรกเป็นการไม่สมควร เมื่อมีศีลบริสุทธิ์แล้วก็ตั้งใจไว้เสมอว่ามนุษย์โลกก็ดี เทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่เป็นดินแดนสำหรับเราที่จะไป มนุษย์โลกเกิดฐานะอะไรก็ตามมีแต่ความทุกข์ เกิดแล้วก็แก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตายมีความปรารถนาไม่สมหวัง เทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริงแต่ว่าสุขไม่นานไม่เที่ยงแท้แน่นอน หมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมาอีกจุดที่เราต้องการคือนิพพาน นิพพานมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์